แล้วก็โยนแมวข้ามกำแพงไปแล้วแล้วพอพี่รู้อย่างนั้นเป็นไงฮะ
ข้ามแพงไปแล้ว ก็ไปถามว่าเรื่องจริงไหมว่าเรื่องจริงทำไมอะมีอะไรมันว่าแบบนี้กูว่าเดี๋ยวมึงรู้ว่ามีอะไรอะมันว่าไงรู้มันหมากลัวไหมหมาล่ำมันมันมันไม่กลัวมันไม่กลัวไหม
แปลว่าอะไรพี่ รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหารุนแรง เพศ และการใช้ภาษาเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวกาลครั้งหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ หนึ่งล้าน subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
อ่า
อ๋อไอตัวดีหลุดไปตัวโกงขึ้นมาวางแผงวางหมากใหม่หมดนี้อย่าไปยอมมันอย่าไปให้มันพอแล้วไอ้นี่ไอ้นู่นมายกเลิกหมดมึงไปอยู่นู่นนี่ไปอยู่นี่มันยกระบบหมดหมด
ครับ อ่า จากขู่กันดีๆคนที่เป็นหัวเรือเก่าอ่ะนิสัยดี
ไปหมดเลย มาแล้วแล้วก็ ใช่ ใส่ดีคุยรู้เรื่องแล้ว
คนเป็นเผื่อแผ่คุยรู้เรื่องคนคนดีออกไป
ครับ ใช่
ไอ้คนใหม่มาแทน
ปุปั่นขึ้นมาเขาเรียกว่าโฟกัสปั่นหัวใช่ใช่ปั่นหัว
เป็นโจรเลย บทโจรมาเลย
ใช่เอากระเหลาลบกระเหลาตีกระเหลา
ครับ
ไปรอบสองเหลา
ตีกันอีก
ไอ้ไอ้อีกไปกองบินอีกทีนี้ไปรอบสองไปเดินสวนสนามอยู่พักหนึ่ง
ครับ
ทีนี้กลับมาก็เออโอเคดีขึ้นทีนี้ผมต้องไปศาลเพื่อเสนอขั้นศาลว่าทางหัวหน้ากองงานทางกองงานครูกองงานเนี่ยบอกว่าเออได้ผ่านการฝึกอบรมจากขั้นต่ำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ครับ
สมควรที่จะปล่อยขั้นต่ำหรือขั้นสูงว่าจะออกไปหรือไม่ออกไปนะถึงก็
อ่าส่งเรื่องไปพิจารณาแล้ว
อ่าพิจารณาแล้วว่าเออถึงก็แม่ผมก็ไปเรียบร้อยแล้วไปพิจารณาปุ๊บปุ๊บให้กลับบ้านนะแต่เขาว่าให้กับรอกลับบ้านอาทิตย์หนึ่งอยู่ที่สถานฝึก
อ่า เออ
อีกอาทิตย์เดียวแล้วจะได้กลับบ้านปุ๊บทำใบปล่อยเรียบร้อยแล้วที่ไหนได้เพื่อนมันมีเรื่องกันอีก
ครับ อ้าว
พอมีเรื่องกันปุ๊บเรานี่ไม่ไปเอาอะไรไปเลยไปห้ามไอ้นี่ก็เมื่อก่อนเป็นศัตรูแต่ว่าไปถูกทหารด้วยกันมาก็รู้จักกันแล้ว
อ่าก็ซีกันเลย
ก็มีกันแล้วก็เลยห้ามก็เลยคิดว่ากล้าจับเหล็กมันสองข้างอะแย่งมาได้ทั้งสองอันกลายเป็นว่าหัวหน้าศาลขี่รถเข้ามาพอดีเลย
อ่า โอ้โห
พี่รามไม่ได้กลับบ้านเลยเพิ่มอีกหกเดือนยอร้องไห้แบบคือไงว่าเราควรจะได้กลับแล้วแม่เราก็มารับแล้วด้วย
โอ้ ครับ
ใช่ไหมแกก็ไม่ยอมกลับง่ายๆใช่ไหมก็นายก็มาครูก็มาเล่าให้ฟังอีกว่าแม่มึงร้องผมร้องไห้เจ็บปวดใจเข้าไปอีกแต่จำเป็นต้องอยู่ทำไมทำมานะ ครูนี่ไม่เชื่อไงครูช่างโยนั่น
ครับ
เขาอยากจะรู้ว่าเออเรื่องราวเป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่าเด็กทุกคนมองคือเขายืนกลางคำเดียวเลยว่าไม่เกี่ยวรามนะไม่เกี่ยวรามนะไม่เกี่ยวทุกคนบอกเลยแกก็ฟังมาแล้วแกก็เลยตัดสินใจว่าดูวิดีโอหน่อยดีกว่า
อ่า อ่า ครับ
แกไม่อยากมองข้ามเรื่องนี้
อ่าย้อนดูวิดีโอหน่อย
เออย้อนดูวิดีโอหน่อยเพราะว่าเขาซ่อนไว้เขาเป็นเด็กไม่เด็กรู้
ครับ
พอรู้เด็กตีมอด
อ่า
ก่อนจะพวกนี้อันดับแรกเลย
ครับ
ตั้งแต่วงจรปิดยังไม่มีในสังคมนั้นพวกนี้ทำงานเป็นกันแล้ว
ครับ
ใช่ไหมก็ดีหมายความว่าก็เข้าไปรีเพย์ดูกันยังไงไม่รู้
ก็กล้องดู
เขาก็มารู้ทีนี้เขาก็รู้ว่าเราเป็นคนห้าม
เป็นคนห้าม
ก็เลยมาเปลี่ยนโทษใหม่ปรับติดตัดสินใหม่ให้เรากลับเลย
โอ้โห
กลับวันนั้นเลยนะ
กลับช้ากว่าคนอื่นหน่อย
ก็ ชาวคนอื่นประมาณสักสามสี่เดือนอ่ะ
อืมโอ้โหสามสี่เดือน
อืม แต่ แต่ว่าถ้าเกิดหลังจากนั้นนะต้องอยู่ถึงแปดปี
โอ้ใช่
ขั้นสูงแล้วว่าถ้าเกิดพ้นสี่ปีไปแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าถือว่าเราทำความผิด
ใช่ใช่ดีว่าครูมานพนั้นยังใจดียังถือว่ามีเมตตาแกรู้สึกว่าเออเด็กคนหนึ่งนะไม่เคยไม่เจอความยุติธรรม
แล้วเหตุที่เผาเรือนจำกัน
ก็เนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องยาเส้นที่ผมบอกเนี่ยว่าว่าเออมันอะมาติดต่อขายน้ำตาลให้พวกเราปุ๊บเราก็ว่าเพื่อจะเอายาเส้นไปดูด
อ๋อ
ถึงเราว่าเออไปเอาไปเลยมึงน้ำตาลแว่นห่อน้ำตาลแว่นนะเห็นไหมน้ำตาลแว่นนะ
อ่า ครับ
เออเราเตี้ยนหวานนะข้างในนี่นะก็ได้คนละแว่นคนละแว่นใช่ใช่
ไอ้น้ำตาลปึกใช่ไหม
แว่นเป็นแว่นเลยนี่เป็นแว่นเลยก็กล่าวว่าเอายาเส้นเนี้ยสามพับต่อถุงหนึ่งเอ้ยไม่สามพับสามลำให้มันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทีนี้เราไปเอาน้ำตาลไม่ให้ว่าไม่อยากเอาเข้ามามันล็อกแล้วมันทำกับข้าวแล้วแก๊สอะไรถ้าอะไรมันทำอยู่ใช่ไหมเราด้วยความว่าหนึ่งรู้เท่าไม่ถึงการสองวัยรุ่นสามอยากได้บอกพูดด้วยรออยู่แล้วอะไม่ใช่ไหมบอกเพื่อนแล้วเดี๋ยวมีน้ำตาลกินเส้นหวานกันสมัยเราเด็กๆอะเพราะว่าสามนิดอย่างที่ว่าอาทิตย์หนึ่งมีขนมครั้งหนึ่ง
มีขนมมาเนี่ยเอาข้าวผสมด้วยเพราะไม่อยากให้ขนมหมด
เออ ใช่ไอ้นั้นทุกวันไอ้นั้นทุกวันใช่แต่ว่าอาหารที่สั่งเองนะ
อืม อ่า ครับ
ที่ว่าใครมีเงินก็สั่งได้แค่อาทิตย์เดียวเองของใช้ของกินแค่อาทิตย์เดียวแล้วกินกำหนดที่สั่งได้คนละมันเกินห้าร้อย
อ่าทีนี้เรื่องใหญ่เลยเรื่องหวานนี่เรื่องใหญ่
เออแย่งกันแย่งกันทีนี้ก็ผมก็จ่ายไปแล้วอะแต่ไม่ให้ว่าเอามานั่นก็เอายาคืนมาว่ากูดูดมาแล้วกูไม่ให้อย่าเอาเข้ามาไว้ไปเช็คเรามีอะ
อ่า
โยนเข้าไปเลยติดแก๊สแน่
อ๋อ
ไม่มั่วตัวหมดระเบิดกันมั่วตัวหมดมันก็ออกมาทันตูมตูมมั่วหมดทีเนี้ย
ไฟลุกใหญ่โตเลย
ใช่ คือเป็นเรื่องเวลาแต่ผมว่ายังมีคดีอยู่ที่ภูเก็ตไงใช่ไหมยังมีที่เขาก็เลยส่งกลับไปอีก
อืม
ใช่ไหมส่งกลับไปอยู่ภูเก็ตพักนึงไงว่าเพราะว่าโดนเรื่องสอบสวนเรื่องคดีที่เนี้ย
ครับ
ทำไปทำมาเออ เป็นเรื่องภายในเขาไม่ออกนอกโลกไม่ออกภายนอกไม่ให้ศาลรู้อะไรแบบนี้
ครับ
ก็เลยไม่โดนเพิ่มโทษ
อื
เป็นเรื่องภายในที่ว่าเรื่องที่ว่าเออไม่น่าโดนเพิ่มโทษอีก
มโชคดีไป ไม่งั้นโดนอยู่แล้ววางเพลิงกันนะ
ใช่ ใช่
หากใครดูคลิปนี้อยู่สนใจติดต่อโฆษณาไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือผลิตภัณฑ์ทุกชนิดสนใจติดต่อได้ที่ แอท โค้กซีโร่รับประกันคุณภาพในการทำงานแบบมืออาชีพแล้วถามพี่หน่อยสุดท้ายแล้วพี่ก็ได้ปล่อยทีนี้
ได้ปล่อย
ก็คือต่ำสี่ปีแต่แล้วคดีที่เหลืออะไรไอ้พยายามฆ่าทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ย
ครับ ไอ้พวกนั้นเออหลุดหมดเลยพวกนั้นบอกบางบางบางคดีก็คือสู้จนหลุดแล้วเขาล็อกข้อมให้ค่อมด้วยคดีนึงแล้วก็สู้ด้วย
ไม่ อ๋อสู้ อืม
แล้วคดีสถานพินิจนะคือไงมันไม่มันไม่นั้นแค่เราทำความดีแค่เราปรับปรุงตัวได้แค่เราตั้งใจเรียนอะไรนะอย่างเขาตั้งเป้านะเหมือนพี่ที่พี่เรียนนะหนึ่งไปเรียนช่างตัดผมมีหกเดือน
อ๋อ ครับ อืม
ต้องมีวุฒิบัตรช่างตัดผมนะเพราะนั้นไปผ่านเกณฑ์ที่จะไปเสนอขั้นต่ำพอเรียนช่างนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนต้องไปเรียนอีกช่างหนึ่งพอไปเรียนช่างหนึ่งผมก็ขึ้นเรียนพิมพ์ดีดเลยพิมพ์ดีดเรียนได้ยังไงอะมึงยังไม่จบเลยป
อ่า
หกเลยก็ต้องย้อนกลับไปเรียนสามัญอีก
อ่าเรียนสามัญให้จบปหกก่อน
พอสามัญใช่สามัญเราไม่ชอบอ่ะ
อ่ะ แล้วทำไง
ก็ลงสายนักกีฬาเลยลงสายนักกีฬาปิงปองที่ฐานฝึกไง
ปิงปองอ๋อที่พี่บอกว่าเล่นที่ไปเล่นกับพวกสารพวกอะไรที่ที่ที่เขามาเล่นกับพี่
เออ ใช่ใช่เล่นปิงปอง ใช่ใช่ที่ ก็ทีนี้ก็เออเล่นกีฬาใช่ไหมพอเล่นกีฬาเลือกเล่นกีฬาก็กลายเป็นว่าเราไม่เป็นสามัญนะ เราก็เราก็ไม่ได้อยู่ช่างนู้นช่างนี่ใช่ไหมดูแค่ช่างตัดผมสถานพินิจนะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาเล่นกีฬาก็ไม่ได้เรียนรู้อะไร
ก็นั่นแหละได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วยที่ทำให้คดีของพี่เนี่ยเขาเรียกว่าลบล้างกันได้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับครับเพราะเราผ่านการฝึกอบรมไงก็ผ่านการอบรม
อ่า แล้วก็ไปติดจริงๆเนี่ยคือคดีใหญ่เลยคดีฆ่าถูกไหมฮะก็คือต่ำสี่ปี
ครับครับ ครับ
เนี่ยนะอันนี้ก็คือประสบการณ์สี่ปีล้วนๆกับสถานพินิจก็จะบอกว่าแสบตวงเหลือเกิน
ครับ นึกไปแล้วสนุกนี่วันเข้าไม่อยากเข้านะวันออกไม่อยากออกอย่างเงี้ย
ครับอ่ะทีนี้ปล่อยมาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองก็ออกมาเป็นไงพี่ความคิดในสี่ปีที่เราไปอยู่สถานพินิจมันเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม
ก็ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าเข็ดหลาบแล้วก็ไม่อยากกลับเข้าไปอีกใช่ไหม
ครับ
แต่ด้วยที่ว่าการเที่ยวเนี่ยเราเลี่ยงเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ไม่ได้เที่ยวถึงระหว่างนั้นนะมีมีเรื่องอีก
มีเรื่องจนได้
ใช่มีเรื่อง
ก่อนที่มีเรื่องนี้ออกมากี่เดือนแล้ว
สองถึงสามเดือนอ่ะ
เรื่องอะไรฮะ
เพื่อนชวนไปเที่ยวงานสตรีเออว่างานสตรีเป็นงานสตรีไปเราสาวเพ่ใช่ไหมเราก็หลุดดาบนิดมาเออได้เว้ยงานนี้ไปวันแรกก็ไปดูนู่นดูนี่มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วก็เพื่อนเรากับไปกับเพื่อนเราเที่ยวไม่ชอบชอบไปเที่ยวแบบไถเงินคนนู้นคนนี้ด้วยเราก็ไม่ไปดีกว่าของมันต่อไปถึงวันที่สามไปคนเดียวเจอสาวที่ชอบถูกใจไปจีบเขาพอไปจีบปุ๊บเขาว่าเออรอเขาเราทำกิจกรรมเนี้ยเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวไปขี่รถเที่ยวด้วยกันก็โอเครอนั่งรอข้างโรงเรียนนั่นแหละที่เขามีงานอยู่แต่เขานั่งรอ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีอยู่กลุ่มนึงนะมันลากเพื่อนมาจากไหนก็ไม่รู้
ครับ
มันลากมาถึงมันมันก็ทืบทืบเสร็จแล้วนั่งอยู่เนี่ยหันไปแลมันเนี่ยหันไปแลปุ๊บพอมันหันไปแลเราเราหันกลับปุ๊บตอนนี้หล่ะพอหันกลับเราหันกลับปุ๊บว่าเรากวนตีนมันเข้าไปว่ามองอะไรมึงเรามองแล้วพี่ว่าไม่ได้มองอะไรเลยใช่ไหมต่อยเอาเราแว่ปั๊บปั๊บปั๊บเราลุกขึ้นเลยแล้วว่ามึงนี่อย่าหาว่ากูแรงนะแล้วก็กลับไปบ้านเลยกลับไปเอามีดอะไรออกมาแล้วก็ไปยืมรถเพื่อนมานั่งทับมาเลยขี่รถหา
อ้าว อืม อ่านั่งทับมีดมาเลยนะ
โอ้ใช่นั่งทับมีดมาเลยขี่
อ่ะ มาคนเดียวด้วย
มาคนเดียวด้วยขับรถหาไปเจอตลาดเกษตรแล้วไปกินขนมหวานอยู่เล่นเลยฟันเนียนมาเลย
ฟันเข้าที่อะไร
เข้าที่หัวเลยแต่มันน่ะนั่งกินขนมหวานพอมันเห็นเราปุ๊บมันก็ไม่หนีนะ
ครับ
มันมีพวกเยอะแล้วมันเอาเก้าอี้พลาสติกเนี่ยรับมีดฟันก็เก้าอี้แหลกมาเลยอ่ะเราฟันจนแหลกจนถึงมันนะแต่พอพอเก้าอี้แหลกแล้วก็เรียบร้อยฟันมันเนียนเหมือนกันเย็บเกือบร้อยเข็มอ่ะ
ฟันเข้ามาเนี่ย ครับ โอ้โหเก้าอี้เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่แล้วอะ
พวกเขาที่เยอะแยะเนี่ย
ไปหมดเลย
อืม
เพราะส่วนใหญ่มันรู้จักผมไงเอ้ยไปเลยมึงไม่เกี่ยวไปเลยเราก็ไล่มันเนี้ย
ครับ
หลังจากนั้นก็เออก็โดนหมายจับ
อ๋อพี่ก็เอ่อออกมา
โดนหมายจับก็หนีหนีอีกหนีอีกหนีไปหนีไปเรื่อยหนีไปหนี หนีปุ๊บไปเจอเพื่อนมีปัญหาอีกก็ไปอีกมันมีปัญหาใครมึงว่าตัวนั้นยิงแล้ว
ยิงอีก
เรียบร้อย
ไม่ใช่เรื่องของเรา
เพื่อนมีไปเรื่อยไปเรื่อยกับเพื่อนแล้วก็พาเพื่อนไปส่งบ้านมันแล้วมันเจอโจทย์กลางทางพอดีเลยถึงมันบอกยิงเลยมึงก็ตัวเองความตกใจใช่ไหมไม่ยิงยิงทำแล้วว่าไม่ยิงมันมันยิงมึงนะก็เลยยิงมันก่อน
โอ้โหแล้วเป็นไงพี่ยิงไปปุ๊บเข้าไหมโดนไหม
เข้าเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มหน้าเลยเหรอ
เต็มหน้าเลย <laughs> ปั๊มเข้าไปเลยรุ่นดอกนั้น
ล่วงเลย
โดนล่วงเลยโดนอีกคดีหนึ่งอยู่พัดลงแล้วก็ขี่รถไป
อยู่เลยไหม โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็เราหลายเรื่องแล้วไงพยายามไปจับเราไว้ได้
ครับคนนั้นเสียชีวิตไหม
เขาก็ ไม่เสียชีวิตครับยังโดนแค่พยายามฆ่า
อ๋อ อ่ะเราก็หนีอีก
หนีอีกหนีหนีหนีปุ๊บไปเจอตำรวจตามล่าก็ยิงกับตำรวจที่นี่ยิงกันไปยิงกันมาทำให้เขารอบเดียวนะสองรอบนะรอบแรกพ้นผมหนีพ้นโดนใส่เจมือด้วยอ่า
จับแล้วจับเราแล้วด้วยอ่ะ
ใส่ด้วยไปทั้งเจมือเลยหนีพ้นยาวลงใต้รถตามหา
หลบใต้รถเหรอ
ใช่ตามหาเจมือด้วยมันพ้นเรากิ้งไปแล้วเจมือนั่นแหละเราก็เราเคยมีประสบการณ์ภาษาไม่นิดไงมันเป็นเจแบนไงเราก็ไปหากระป๋องที่มันดึงน้ำใช่ไหม
อ่า กระป๋องกระป๋องโค้กเลยนะอ่า
ใช่ที่มันดึงน้ำอะหักออกมาหักครึ่งปุ๊บมันไข่ อ๋อโยนทิ้งข้างทางไปแล้ว แต่ว่าโดนหมายแล้วแต่ว่าครั้งแรกที่
อ่านั่นคือครั้งแรกที่รอด
ที่ตำรวจตำรวจยิงแต่เราไม่ได้ยิงตำรวจตำรวจยิงเราแต่เราหนีรอดครั้งที่สองนี่ครั้งที่สองไปเจอแล้วรอบนี้เราก็ ยิงด้วยเลยยิงเปิดทางไงกะจะหนีอะไรอย่างนี้อะไรไม่กะว่าจะสู้กับเขาเราแล้วไม่นึกก็เป็นตำรวจด้วยมานอกเครื่องแบบอ่ะผมก็ยิง
ยังไงพอมาปุ๊บ
ก็ยิงเลยปั้ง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 ยิงก็ยิงก็ยิงมาเรื่อยล้อมไปล้อมมา ผมก็สติหายไปเลยตอนนั้นพอไปถึงปุ๊บนะไปโรงพักสามกองก่อนพูดง่ายๆว่ารู้สึกแต่เคลื่อนไหวตัวไม่ได้สลบอะในตัวตูบหมดอะโยนขึ้นรถกระบะเลยบ๊อบออกไปปุ๊บไปโรงพักอีกโรงพักหนึ่งก็คือไงภาพมันมันสั่นไปหมดอะภาพมันเลือนลางแล้วผ่านฝันไปหมดอะ
ทำไมอะพี่
พอโดนโดนซ้อมอะ
โดนซ้อม
พอเรารู้สึกว่ามึงใครเชื่ออะไรมึงเชื่ออะไรไม่รู้เรื่องมันกินผมอีกไปโรงพักไหนมึงกินทุกโรงพักเลยพวกนักโทษด้วยกันนี่แหละ
อ่ะ คนที่ทำเราเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ใช่ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
แต่เป็นนักโทษที่อยู่ในห้องขังอ่ะ
ครับครับพอมัน
เขาสั่งมาให้เก็บเรา
ใช่ให้เก็บเรา มันเล่นอย่างนี้แล้วว่านั่งหมดแรงเคลื่อนไหวแล้วว่าหมดแรงบังแล้วว่า
ครับ
กินเดินนอนกินเล่นๆเลยใช่
ก็แสดงว่าโดนทุกเวลาเลยเช้ากลางวันเย็นทุกวันเลย
ใช่ วันสามเวลากินผมเลย
อืม
พอผมฟื้นตัวได้ทีนี้ผมเอากลับทีเนี้ย
อ่า
พอเอากลับปุ๊บทีนี้มันยอมเลยว่าเขาเขาสั่งมาเขาสั่งมาให้ทำมัน
อืม
แต่พอมันเผลอไปมันไปฝาดขยะไงพวกเนี้ยจังหวะเผลอตอนที่มันฝาดขยะคุยหาของแหลม
อ่า
ไปเจอช้อนเล่มหนึ่งหาคมไหมช้อนมันไม่คมแต่เอาเก็บไว้แต่มีแรงแล้ว
ครับ ครับ ช้อนสั้นช้อนกินข้าวเลยนะ
ช้อนสั้นนี่แหละเป็นช้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับ
พอมันเข้ามาปุ๊บผมก็เล่นเลยเพราะว่าเริ่มมีแรงแล้ว
อ่า
พอก่อนหน้านั้นสามสี่วันนั้นมันกินละวันสามเวลาแล้วเราไม่ไหวแล้วใช่ไหมใช่ต้องสู้แล้วตอนนั้นที่เราไม่สู้เพราะว่าแรงไม่มี
เก็บกดมานานแล้ว อืม อ่าอ่าพอเราได้ช้อนมาแล้วไง
พอ แทงมันต้องไม่คมนั่นแหละแทงป๊อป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 ต่อมันโวยวายหานายมา
เออ
นายก็เรียกผมมาเรียกผมไปตบปุ๊บแล้วก็แยกขังไปขังคนเดียวพอไปขังเดียวที่โรงพักใช่ไหมปุ๊บทีนี้ก็ มันบอกว่าถ้ากลับไปขังที่นู้นนะที่ห้องนั้นจะมีเรื่องไหมรับปากมันหรือว่ามีเรื่องไงในเมื่อมันทำผมก่อนทุกวันเลยมันทำผมถามมาแล้ว
อ่า
พอกลับเข้าไปรอบนี้มันไหว้พี่เขาสั่งมาพี่อย่าทำผมเลยว่ามึงอย่านะกูพาของแหลมมาด้วยมึงอย่านะรอบนี้
อืม เออ
ว่ามันไม่กล้าเลยมีตังค์มันให้ตังค์เรามีพระมันให้พระเลยแต่จะเข้าไปได้ยังไงเข้าเรือนจำแล้วตอนนั้น <laughs> ยากยังไง
อ่าทีนี้ข้อหาที่เขาฟ้องพี่ในคดีนี้คือคดีฟ้องมาว่า
เอ่อ พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่
ฟังไว้นะคดีนี้นะครับพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ในขณะปฏิบัติหน้าที่ทีนี้ถึงวันที่จะต้องส่งเข้าเรือนจำเรือนจำแรกที่เราส่งไปคือเรือนจำ
ภูเก็ตครับ
เรือนจำภูเก็ตนะครับผมนะซึ่งเป็นเรือนจำบ้านเรานี่แหละ
ใช่ครับใช่
อ่าทีนี้เข้าไปเป็นไงพี่ก้าวแรกครั้งแรกเลยกับเรือนจำ
มันมันมันไม่ได้ก้าวแรกครั้งแรกครั้งก้าวครั้งแรกพี่เคยเข้าเข้าไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมเข้าไปแล้วก็แต่เข้าไม่ไม่นานออกมาเพราะเขามีสถานพินิจไงเออก็เลยส่งออกตัวออกมาเป็นคดีสถานพินิจมีพื้นฐานนิดนึงแล้วนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะพูดง่ายๆนิดเออพอเข้าไปรอบนี้ก็พอมีเพื่อนอยู่บ้างพอรู้ทางบ้างแต่พอเข้าไปปุ๊บก็เอ้าเพื่อนที่หายไปข้างนอกมาอยู่นี่หมดเลย
อืม อ๋อ อ่าอ่าก็เคยสัมผัสมาแล้วนิดนึง อ่า ครับ ไอ้ที่กูขี่รถหาพวกมึงไม่เจอเนี่ยนะ
ใช่ใช่ เออผมว่า
มาอยู่นี่หมดแล้ว
ใช่มาอยู่ในเรือนจำหมดแล้วพอมาต่างคนต่างมาคดีนู่นคดีนี่กันมา
อ่า
พอมันมาก็พอตอนเช้าก็เหมือนว่าเจอเพื่อนเก่าเลยกาแฟวงใหญ่เลยนั่งกินกันเอ้าเป็นยังไงเอ้ามึงมาได้ยังไง
อืม
ก็ยาวไหวลงตัวไหวไหวเข้าเรื่องเข้าราวเป็นคดี
มีทุนเดิมอยู่แล้วเพื่อนอยู่ข้างในนั้นด้วยแล้วก็เคยมาสัมผัสไปแล้วสักพักหนึ่งนะก็เลยทำให้แบบว่าการเป็นอยู่เนี่ย
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่
ก็จะลงตัวง่ายกว่า
ใช่ง่ายกว่าเพราะเรามีเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนส่วนใหญ่เที่ยวอย่างนอกนะแล้วก็มันก็โดนคดีมาข้างในพออย่างรู้จักมาอย่างนอกเราจะถือกันมาว่าเออข้างนอกรู้จักกันมาแล้วข้างในก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ถูกไหมครับ อืม ครับ ครับ แล้วชื่อเสียงเราไม่ต้องสืบเลยเขาก็ยอมรับกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ครับ
ราม ชุมพลในการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำบ้างล่ะทีนี้เป็นยังไงบ้างพอลงตัวเรียบร้อยมีเพื่อนมีพ้องมีบ้านมีกลุ่ม
อยู่กันเพลินอะมีนู่นมีนี่เข้ามาบ้างทีนี้ตัดสินปั๊ม
อ่าถึงวันตัดสิน
คดีแรกยี่สิบห้าปี
คดีแรกคือคดี
พยายามฆ่า
ที่ไปฟัน
ไม่พยายามฆ่าก่อน
พยายามพยายามฆ่าที่ที่ที่ไปทำอะไรเขาที่ไปยิง
เอ่อไปยิงเจ้าหน้าที่มันไล่จากคดีคดีสุดท้ายมาคดีแรกเลย
อ๋อแล้วคดีสุดท้ายคือคือต่อสู้เจ้าที่ก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ต่อสู้เจ้าที่เอาคดีนั้นก่อน
อ่ะคดีแรกไปตัดสินก่อน
ครับอ่า
ทีนี้ยกมาเท่าไหร่ฮะ
ยกมาห้าสิบปีเหลือเอ่อยี่สิบห้าปีหกเดือน
ลดจากอะไรรับสารภาพหรือรับสารภาพ
รับสารภาพ ตอนแรกสู้แล้วสู้ไปสู้มาทนายศาลนายศาลบอกว่าอย่าสู้เลยไม่ชนะนายหรอกหลักฐานมันเยอะแล้วรวมกับว่าที่เป็นหลักฐานนั่นที่เจ็บใจที่สุดนั่นคืออะไรรู้ไหมตอนที่ว่าผมยิงกับเจ้าหน้าที่ถ้าเป็นลูกผู้ชายคนนึงโคตรเจ็บใจอ่ะผมมีผู้หญิงไปด้วยเออมีแฟนที่เป็นเด็กอาชีวะเนี่ยต่อสู้ปกป้องเขาด้วย
ครับ
แต่เขาว่าหนีจากบ้านมาแล้วก็เขาที่บ้านเขาแจ้งว่าเราลักพาตัวลูกเขาด้วยพายิงกับตำรวจเลย
เออ
พอยิงยิงตำรวจทั้งที่ตำรวจจะยิงเขาด้วยนะทุกคนผมเห็นนะ
ผู้หญิงก็อยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะ
ใช่ใช่ตำรวจก็ยิงผมก็พาหลบพายิงหลบพายิงพอทำไปทำมาปุ๊บเขาแจ้งแม่ที่บ้านเขาแจ้งความเราเราด้วยแจ้งความว่าเราลักพาตัวลูกเขาแต่ด้วยที่ว่าเราไม่โดนคดีนี้เพราะอะไรไหมเจ้าตัวผู้หญิงปฏิเสธเองว่า
อืม เพราะอะไรฮะ
หนูเต็มใจมากับพี่เขาเองเลยรอด
เราเลยรอดคดีนี้ไป
เออนายยังบอกเลยนะมึงโดนลักพาตัวนายลามผู้หญิงเขายืนยันแล้วแล้วปุ๊บถับไปสักพักหนึ่งปุ๊บก็ตัดสินอีกคดีนะเออตัดสินสิบห้าปี
คดีไหนพี่
ยิงอ่ะจำได้ไหมลูกที่ว่ายิงใช่ที่ยิงอ่ะนั่นคดีที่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 สอง
ที่ยิงเขา อ่า อ่า อ่า
เออยิงยิงปุ๊บเออเป็นสิบปีหกเดือน
ครับ อันนี้แยกนะอันนี้อันนั้นห้าสิบแล้วก็สิบ
แยกแยกแยกแต่แยกแต่ว่าจำต่อ
เอานับต่อจากคดีแรก
ให้ ใช่ต้องจำคดีแรกให้หมดก่อน
อ่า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 
อ่า ต่อมาจำต่อคดีสิบปีสิบสองเดือนได้
อันนี้คือคือโคตรซวยนะครับ
ขนาดว่าเสียงคำร้องขออย่าจำควบแล้ว
ครับ
พอว่าขอจำควบมันตัดหน้าเลยไม่ให้จำควบ
อ่า
เนื่องจากว่าเอ่อผู้ต้องหาเคยมีคดีดังกล่าวตั้งแต่สมัยยังเป็นเยาวชน
อืมเอาเยาวชนมา
เออใช่บอกว่านะใช่คดีเดียวกันนะตั้งแต่สมัยเรายังอยู่สถานพินิจ
พิจารณาด้วย ครับ
ใช่ไหมมันเป็นไปได้หมดไหมเขาว่า
เขาเรียกว่าซ้ำซาก
เอามาลงไงเลย
นับต่อไปเลย
ใช่
โอ้โหนี่นะถ้ากลับว่าคดีเนี่ยมีหมดแล้วยี่สิบห้ากับอีกสิบอ่ะทีนี้เป็นไงพี่พอตัวเลขมีอย่างนี้มาถาโถมแบบนี้แล้ว
ปุ๊บขังห้อง
ความคิดเป็นไง
ไม่ตอนนั้นก็ขังเขาตีตัวทันทีเลยตีตัวปุ๊บขังห้องบวกกับว่าผิดวินัยอยู่แล้วด้วย
ครับ
ผิดวินัยเรื่องแรกก็ไปสักกันใต้ราว
อ๋อไปสัก
เออเพื่อนเฮ้ยรอยมึงสวยเว้ยยังทำได้อยู่ไหมมือยังแข็งไหม
ไหนรอยไหนสักที่เกม
ไม่สักให้เพื่อน
อ๋อไปสักให้เพื่อน
ใช่ไปเป็น
ถ้ากลับที่อยู่ข้างในนี่เป็นเกเกสักด้วย
เกสักด้วยหมอสักด้วยเพราะผมชอบวาดรูปไงพอช่วงขังห้องอะ
ครับ
ชอบวาดรูปแล้วสักแบบคือไงหาสีสันให้ให้ร่างกายหน่อยคิดว่าอย่างนั้นนะเมื่อก่อนไม่ได้คิดว่ามันเป็นรอยอะไรเรื่ออะไรนะ
เราเป็นคนชอบแบบนี้
แค่คิดว่าใช่ชอบศิลปะเพราะเออมันลื่นดีเว้ยก็เลยหัดทำมาเรื่อยๆครับ
อ่ะ แล้วไปสักให้เขาไปโดนเจ้าหน้าที่จับได้
ขังห้อง
ผิดวินัย
กลางห้อง
ก็ใส่ตัวเลย
ใส่ตัวครับขังห้องพอพอโจทย์เข้ามาทีนี้
โอ้โห
ไปแล้วขังห้องทั้งทั้งตัวไปนั้นแหละ
ครับ
เออ
ก็เท่ากับอยู่บนซอยแล้ว
ครับอยู่อยู่ซอยซอยนั้นยังไม่ขึ้นบนนะตอนนั้นซอยอยู่ซอยล่าง
อ่ะทีนี้นะครับอยู่ไปอยู่มาจนสุดท้ายมีโจทย์เข้ามา
เข้ามา
โจทย์เนี่ยคือในที่นี้โจทย์เขาทำอะไรกันเราไว้
ยิงกันเราไปยิงกันมาแล้วก็มันขี่รถหนีเราเข้าโรงพักหนีเข้าโรงพ่อเราเข้าไม่ได้โรงพักก็เรามีคดีเยอะ
อ้าวแล้วเขาเข้าไปได้ไงเขาก็
เพราะมันเด็กนาย
อ๋อ
เด็กเจ้าหน้าที่
เขาเป็นเด็กเจ้าหน้าที่แน่จริงมึงตามกูมาสิประมาณนั้นถูกไหม
ใช่ครับ นั่น ไม่แน่
ตามไปนี่คือกูล็อกแน่ก็เลยเป็นความแค้นมา
ใช่บาปแค้นมาก็ช่างมันปล่อยมันไปแต่ผมเข้าคุกทีนี้เรียบร้อยเลย
อ่าทีนี้เข้าคุกไป
มันก็ไม่ได้มีโจทย์แค่เราคนเดียวนะมันมีโจทย์ทั้งคุกเลยเป็นโจทย์มาเพราะว่ามันมัน มันทำเพื่อนไว้เยอะไม่ว่าเรื่องผู้หญิงไม่ว่าเรื่องเออเมียเพื่อนเรื่องเออไปเอาเมียเพื่อนไป
แล้วผู้หญิงนี่คืออะไรไปเอาเมียเพื่อน จี้เขา
พอจับเพื่อนเข้าไปเสร็จก็ไปเอาเมียเพื่อนจับเพื่อนไปกินอยู่กับเพื่อนแล้วก็จับเพื่อนนั่งเขาอย่างเงี้ย
โอ
ใช่ไหมเขารู้สันสันติดานดีเออหักหลังตัวนี้เข้ามาใครก็จะกินมันแต่เราอะเราบอกเฮ้ยขอกูก่อนเว้ยไอ้พวกนี้บอกไม่รู้ว่าใครเร็วใครได้
้ หักหลัง อ่า อืม
นั่นแหละ
แย่งกันขนาดนี้เลยเหรอ
บาง ใช่ผมไปก่อนเลยไม่รู้เราไปก่อนเลยเพราะว่าเราขังห้องไงเราก็เลยบอกว่าบอกคือไงบอกป่านั้นที่ว่าเปิดประตูว่าป๋ารีบเปิดผมเร็วผมเจ็บขี้เจ็บขี้อะไรก็เลยว่าวันนี้ใช่ไหม
กับบุคคลคนนี้นะ ครับ อ่า
ว่าจะไปปลดทุกข์นอกห้องอะไรแบบนี้ว่าสบายกว่าอย่างเงี้ย
ครับ อืม
หลอกแกแกก็รีบเปิดให้สงสารแกเราแต่ไม่ทันใส่แกนะพอเปิดปุ๊บก็รีบไปเลย
อืม
ไปถึงก็จ้วงเลยสามครั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรากลับห้องซอยถึงก็พวกนี้ก็โฮเฮกันพวกนี้ก็เปิดห้องไปถึงว่าอ้าวก็หันไปเห็นแล้วอ้าวลุมพวกนี้ลุมแทงกันแล้วไปแล้วแต่เราได้แล้วแต่ว่า
ก็จะบอกว่านอกจากเราเนี่ยไปเปิดแล้วจึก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 เนี่ยสามครั้งเนี่ยแล้วเราก็กลับเข้าห้องเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เรามองหันไปเนี่ยคืออีก
ใช่ใช่ใช่ กลับห้องเหมือนเดิม ไม่เกิดขึ้น โอ้พึ่งเลยเหมือนพึ่งตอมเลยเพราะโอ้ไปแล้วเราเรายกตัวด้วยเพราะว่าตัวนึกภาพไม่ได้เกิดว่าเราเราตัวตัวใหญ่ไงใส่ตัวโดนัทนะ
โอ้โห ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ยกใช่ไหม
ตัวโดนัทด้วยเออ
เออถ้าไม่ยกมันจะดังไงแต่ถ้ายกแล้วเราไปแบบเงียบๆเลย
ครับ
ไปฮึบฮึบฮึบไปแบบคือไงใช้วิชาแบบปลายเท้าเลยอะย่องไปอย่างนี้เลยอะ
อ่า อ่าฮะ
มันต้องไม่ดังถ้าไปทั้งเท้าดังใช่
วิชาตัวเบาเลยใช่ไหมอืม
ย่องไปเลยก็เลยมาคิดดูว่าวันนั้นเราไม่เกมอะพวกนี้ถูกตีกันมาเลย
โอ้โห
อ๋อ
ผมถามพี่หน่อยแล้ววันนั้นไอ้คนนั้นตายไหม
ไม่ตายแต่ว่าเอาเอาต้าไปโรงพยาบาลถูกไปพุนเลยกลับมาผวาเลยน้อยน้อยเว้ยน้อยน้อย
เขากลับมาทีนี้คนคนคนที่ไปลุมแทงเขาก่อนหน้านั้นอ่ะคือโดนกันไปเรียบร้อยแล้วโดนต่อคดีเรียบร้อยแล้ว
เขาก็ ใช่เลยไปแล้ว ครับ
พี่ก็นึกว่ารอดแล้ว
ครับ
แต่ที่ไหนได้พอเขาหายรักษาตัวหายกลับมาเป็นไงบ้างพี่
เขาบอกพี่พี่คนแรกพี่คนแรกอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เขาบอกพี่รามเป็นคนแทงเขาคนแรก
ใช่เป็นคนแทงใช่
แล้วเป็นไงเจ้าที่
ก็มาเอาตัวออกไปมาต่อคดี
ไปต่อคดี
ครับ
ก็ไปร่วมด้วยกับชุลมุนที่กับพวกเขาโดนก่อนหน้านี้ไปแล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่โดนต่อชับ
ก็ไปโดนขังซอย
เอ่อโดนขังขังเดียว
ขังเดี่ยว
ขังเดียว
อ่า
ขังเดียวแล้วก็ก่อนเอ่ออยู่ขังเดียวได้ประมาณพักหนึ่งเอ่อมีแมวอยู่ตัวหนึ่งมันตกไปจากข้างบน
มีแมว
ใช่
แมวเลี้ยงเนี่ยนะ
ใช่มีแมวเลี้ยงตัว
ตกมา
ออกมาก็เก็บมาเลี้ยง
อ่า พี่เก็บมาเลี้ยง
ใช่ก็เลยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงให้มันกินข้าวปลาลงครัวอะไรนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมจนโตสักหน่อยอะสักประมาณจากแค่นี้โตมาแค่นี้แล้ว
อืม โอ
ก็ผ่านลูกคงไปได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกวันแล้วมันจะกลับมา
้ คือพี่เลี้ยงในขณะที่พี่อยู่บนซอยถูกไหมอ่า
ใช่ใช่เลี้ยง ให้มันไปข้างนอกแล้วก็ให้มันกลับมาตอนเย็นนะถ้าข้างมันไม่กลับมาก็ย้ายคนข้างนอกให้หาหาหน่อยหาแมวพี่หน่อยพวกนี้จะหากลับมาใช่ไหมแต่มีวันหนึ่งหาไม่เจอ
อ่า แล้วยังไงต่อพี่
แล้วหลังพี่ก็เลยถามว่าเอ้ยแมวไปไหนแล้วว่ามันมีอยู่แล้วก็ไอ้ชาวคนที่ไม่รู้ว่ามันบอกว่า ผมบอกความจริงพี่พี่ใจเย็นนะ
ครับ
ว่าอะไรมึงบอกมาเลยความจริงอะไรมันว่าไอ้ไอ้ไอ้ออส เตะตายแล้วก็โยนข้ามแพงไปแล้ว
เตะแมวเราตาย
ใช่
แล้วก็โยนแมวข้ามกำแพงไปแล้วแล้วพอพี่รู้อย่างนั้นเป็นไงฮะ
ข้ามแพงไปแล้ว ก็ไปถามมันเรื่องจริงไหมว่าเรื่องจริงทำไมอะมีอะไรมันว่าแบบนี้กูว่าเดี๋ยวมึงรู้ว่ามีอะไรอะมันว่าไงรู้มันหากลัวไหมหมาล่ำมันมันมันไม่กลัวมันไม่กลัวไหมมันหากลัวไหมมันไม่กลัวมามันไม่กลัวเลยหมาล่ำอย่างเราอะไรแบบนี้
แปลว่าอะไรพี่ อ๋อ ก็หมายถึงว่าเราอะล่ามโซ่อยู่อืมไม่กลัวหรอกแล้วพี่ว่าไง
ใส่ตัวอยู่ใช่แล้วก็ขังห้อง เออพี่ว่าไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมเดี๋ยวหาจังหวะก่อน
ครับ
พี่หาจังหวะพี่ก็หมายความว่าให้เพื่อนอะตีเยี่ยมพี่แล้ว
เนี่ยพูดถึงแมวมานี่เลยแมวเออ
เออ รู้เลยนะตีเยี่ยมพี่ปุ๊บให้ออกเพื่อเพื่ออย่าออกห้องซอยออกจากห้องอะ
ครับ
ห้องขังห้องซอยอะพอตีปุ๊บมันไปส่งข้าวข้างนู้นพอดีเลย
อ่าไอคนที่ทำแมวเราตายเนี่ย
ใช่แต่พี่ก็รีบเดินไปรีบเดินไปรีบเดินแล้วก็ปิดห้องนั้นปุ๊บแล้วก็รีบแทง
ปิดห้องเลย
ปิดห้องเลยแล้วก็แทงมันเลยตอนที่ว่าเข้าเข้าไปอะแล้วก็แทง
เอาอะไรแทงพี่
เอาเหล็กที่พี่เตรียมไปอะแทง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 จนวิ่งรอบรอบห้องอะวิ่งรอบพี่ใส่ตัวหน้าคนยึดแทงแบบเสียงดังมากสั่งโซ่มันร้องเหมือนแมวเลยนะแมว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 จริง
รอ
แทงเออแทงร้อง
เสียงร้องที่โดนแทงเนี่ยนะ
เออ แมวโอ้ไปเลยเราสึกกันนะจริงตายแน่มึงวันนี้บอกมานี่เลยมันวิ่งได้เราถือตัวแทงจนล้มล้มทำท่าจะค่อมแทงนั้นผู้ช่วยมันดึงออกไป
โอ้โหขณะที่เสียงโวยวายเสียงดังเนี่ยนะผู้ช่วยก็ขึ้นมาพอดีแต่จังหวะนั้นนะพี่ค่อมแล้วจะจะคือจะเอาให้ตายเลย
ใช่ครับ ครับ ครับ จะเอาไอ้ใช่
ถูกไหมเอาให้ตามแมวไปเลยถูกไหมฮะ
ใช่
แต่จังหวะพอจะรอ
กะว่าจะเอาจะเอาหมดไม่เหมือนกันนะแต่ว่าคือไงเป็นความรู้สึกเราวะถึงมันตายก็แมวไม่ฟื้นขึ้นมาผมยังมีความรู้สึกว่าตอนแทงกันยังยังรู้สึกว่าความหนักแมวมันก็ไม่ฟื้นขึ้นมาแมวก็เลย ปล่อยไง
อืม
เขาลากไปก็ยอมไป
พอจะรอก็เลย
จะฝืนแทงอีกก็ยังได้ใช่ไหมแต่เราไม่ทำแล้ว
แล้วเบ็ดเสร็จแล้ววันนั้นนับได้ไหมกี่รู
สี่รัวแล้ว
สี่รูแค่แมวนะเรื่องแมวนะผม
ครับ นี่ นี่ นี่
เนี่ยพอพูดถึงแมวแล้วมาเลยนะเนี่ยงงเลย
นี่ นี่มาเนี่ยนี่รักด้วยนะ
เออ
สนด้วย ไปเลยมึงขึ้นไปนู่นเลย
ไปไหน
ห้องคนป่วย
เอ้าก็ดีดิอยู่ห้องซอยแล้วไปอยู่ห้องคนป่วย
อ๋อไม่ใช่ยังยังไม่ไปก่อน อยู่ขังเดียวคนเดียวก่อนจากขังรวมใช่ไหมมาขังเดียวพอมาขังเดียวปุ๊บอยู่ตรงซอยนั้นเลยแต่ระหว่างที่อยู่ห้องซอยนั้นน่ะตอนแรกเขาจะไปขังห้องป่วยตอนแรกๆนู้นแหละตั้งแต่ยังไม่มีถึงทีนี้ไอ้เนี่ยมันกลับเข้ามาโรงพยาบาลเขาพาพี่ไปขังผิดพอเขาย้ายห้องพี่พาไปขังผิดไปขังห้องไปขังห้องไม่ไปขังผิดที่ห้องคนป่วยแล้วไอ้นี่เข้ามาพอดีไอ้พวกที่ว่าใหม่โรงพยาบาลตัวนี้พี่แทงกันมันคลั่งมันตะโกนเลยว่าล่ามันอยู่นี่ที่ว่ามันเขาถึงโวยวายเขารู้ว่าอะไรมันไม่รู้ว่าเป็นพี่
ครับ เพราะอะไร คือ เอาเหรอ
แต่ว่าพี่มันเขาพาพามันมาขังห้องเดียวกับพี่โดยไม่รู้ว่าพี่คนเปิดเข้าใจไหมมันโวยวายมันเหมือนจะตายเลยว่าเฮ้ยพอมึงไม่ต้องโวยวายกูไม่ได้ทำอะไรมึงแล้ว
เออ อ๋อ อ๋อ เออ
ว้ายมันอยู่แล้วกูไม่เอาแล้วกูเหมือนคนบ้าคลั่งเลยอ่ะ
กูพอแล้ว คือแหยงพี่ไปเลยอ่ะ
เออเขาพาไปขังห้องผิดห้องที่พี่อยู่ <laughs> บ้าเลยแล้วเขาก็เลยรีบย้ายห้องย้ายไป แต่ย้ายมันออกนะย้ายพี่อยู่ห้องคนป่วยนั่นแหละปุ๊บก็ที่นอนจะลงนะผมก็เอาที่นอนอะไรขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
พอเอาที่นอนขึ้นมาปุ๊บก็จะลงล็อกว่างนั่นไงล็อกว่างที่ว่างเห็นว่าเออใต้พัดลมพอดีพอลงพอจะลงว่ากบเจ้าพ่อซีบีมันเบรกเฮ้ยอย่าเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะใครนะ
ไอ้กบแต่เป็นเจ้าพ่อซีบี
เจ้าพ่อ เจ้าพ่อทีบี
หมายความว่าเจ้าพ่อซีบีเนี่ยมันเป็นซีบีตั้งนานแล้วแต่ทำท่าจะตายจะตายออกไป
ครับ
เข้ามาอีกไม่ตายไม่ไม่ตายพอจะตายออกไปเข้ามาอีกออกไปเข้ามาอีกออกไปเข้าจนอยู่อย่างเงี้ยเขา
เออ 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 ก็เลยได้ฉายานี้ไปเลย
เจ้าพ่อซีบีเลย
เจ้าพ่อทีบี
ใช่แต่รอบนี้มันมาเจอผมแม่มันมาเจอผมจะนอนมันห้ามผมว่าอย่านอนตรงนั้นนะว่าทำไมนอนไม่ได้ว่าไม่เกิน
เออ
ตรงนี้รามมืด
ที่ก็ว่างนี่
ใช่มันก็บอกว่ารามตรงนี้เราสังเกตดูแล้วไม่เกินสามวันทุกรายเลยเฮ้ยจริงเหรอโอ้จริง อย่านอนนะรามผูกเปนอนดีกว่ามันก็ผูกเปแล้วนอน
ครับ
เดี๋ยวมานั่งคุยว่าเออซักให้มันหน่อยถึงเราไม่ไหวมึงว่าทีบีรู้อยู่แล้วว่าแขนหรือขนาดเนี้ย
ครับ
กระดูกหักยากมึง
อ่าคนคนคนจะเป็นทีบีเนี่ยวัณโรคเนี่ยนะจะรู้อยู่แล้วว่าหนังหุ้มกระดูกอ่ะเอาง่าย
อืม ใช่ ว่าล่ามันหน้ามังกรรามสวยอยากอยากได้ว่าเดี๋ยวกบก็ไปแล้วเอออยากได้ไปด้วยบอกไปเลย
ๆเออเออ
ดูมันรักงานของเราจริงๆอ่ะ
ครับ
จะเอาไปด้วย
อ๋อแสดงว่าเขาชอบ
ถึง เราชอบ
ฝีไม้ลายมือของพี่ในการที่สักหัวหน้ามังกร
ใช่ใช่หน้ามังกรตอนนั้น ใช่
ก็คือว่าสวยที่สุดแล้ว
ใช่ใช่เขาชอบอยากจะได้
อยากจะได้อยู่ในเนื้อหนังเขา
ครับ
แต่เนื้อหนังเขาอะไม่ไม่เหมาะที่จะเอามังกรไปลง
ใช่หอถอดหมดแล้วรีบหมดแล้วเป็นกระดูกแล้วใช่ไหม
อ่า แล้วพี่ว่าไง
สักยากก็ไม่อยากสักให้อ่ะแค่สักได้มันสักได้แต่สักยากก็เลยไม่ไม่ไม่
อ่า พี่ก็เลยปฏิเสธ
ปฏิเสธไป
ครับ
แต่พออีกวันหนึ่งมันเอายาขึ้นมาให้เว้ยพวกไดซีแพมพวกโซเลมพวกยาลอยๆไปเลยอย่างนี้พอจะสักได้ไหมล่ะโอเคงั้นก็วาดเลย
เออ แน่
<laughs> เพราะเราต้องการพออยู่ตรงนั้นแล้วทุกคนเชื่อเหลือเกินว่าต้องการที่จะย้อนเวลาต้องการจะผ่านช่วงเวลาวินาทีนั้นไปให้ได้ใช่ไหมใครมีตัวนี้เหมือนมีทำให้ชินใครก็รู้แต่บอกกินปุ๊บนั่งทำให้ชินไปแล้วพ้นไปแล้วโทษละวันหนึ่ง
เครียด ครับ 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 ใช่
เออพรุ่งนี้ใช่ใช่ใช่
เวลามันจะผ่านไปโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ผมถามพี่นิดนึงไอ้ที่ว่างที่เขาบอกว่าไอ้ไอ้สามวันสามวันไปสามวันไปจริงไหมพี่แล้วตอนที่พี่อยู่เนี่ย
จริงจริงจริงครับพี่ก็เฝ้ามองว่าจริงไม่จริงก็มีพวกเออเป็นเอดเข้ามาเอดเปียกนะพี่ก็เอ็นดูมันนะให้ของกินให้อะไรมันเหมือนกันนะแต่พอมันลุกขึ้นมานั้นไอ้ยอ ยอขนลุกเลยแต่ทำ
เป็นไง
เนื้อติดพื้นอยู่เลยมันลุกได้แต่หลังเปิดเลย
หลังเนี่ยนะ
ยอใช่แล้วยอแมงวันอะไรก็ไปตอมแบบ
อุ้ยอันนี้คือคือลักษณะของเอดเปียก
คือไง ใช่เปียกมันจะเป็นแบบเนื้อติดทุกอย่างเลยนั่งตรงไหนติดตรงนั้นจับไปติดตรงนั้นล่ะ
อย่างนี้นั่งเก้าอี้ก็คือติด
ติด
หนังติดเลย
ใช่
มีเอดอะไรอีกอะ
เอ็ดแห้งเอ็ดแห้งนี่จะเป็นอีกแบบนึงเอ็ดแห้งนี่มันจะเป็นเป็นตะตกสะเก็ดนะ
อ่ะ
ขูดขูดขูดเป็นสะเก็ดเลยนะขูดได้เป็นแผงยาวเลยอะใส่ในในขวดเนี่ยได้เยอะอะได้เต็มนี่เลยอะเออไอตัวหนึ่งเป็นเป็นเอ็ดเปียกตัวนึงเป็นเอ็ดแห้งส่วนกูไม่เป็นอะไรเลยนั่งแลมันสองคนคิดดูว่า จนตายไปข้างหนึ่งอะ
แล้วพี่ก็ต้องอยู่ตรงนั้นอะ
อยู่อย่างนั้นเลยพ่อทำไงอะเราผิดซ้ำซากอะ
อ้าวแล้วการกินการอะไรที่ใช้ของร่วมกันเนี่ยมัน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 ยังไง
ใช่แยกแค่เขาก็เขาก็แยกกับเรานะเขาว่าลามตรงนี้ห้ามกินนะเราจะมีเครื่องหมายของเรา
เออ
ไม่กินของเขาแต่ว่าติดมานะตามผิวหนังนี่ติดมานะเที่ยวคันเที่ยวอะไรแบบนี้พี่ก็ต้องกินยาแพ้อากาศอะไรเงี้ยไม่นั้นผื่นขึ้น
เออ
ก็อยู่ตรงนั้นแล้วผิดวินัยมามากอะเพราะว่านายมาชี้หน้าบอกว่ามึงขังเดียวไม่อยู่แล้วมึงต้องอยู่อย่างเงี้ย
ครับ โอ้โหอ่ะแล้วอยู่อย่างนี้ใช้เวลาไปทั้งหมดกี่เดือน
สี่เดือนกว่าเราได้ออกมาแล้วรับปากกับเขาว่าเออจะไม่เกเรไม่แทงไม่อะไรแล้ว
ครับ
แล้วก็เรียนหนังสือ
ก็เท่ากับเวลาที่พี่อยู่ในห้องคนของคนป่วยเนี่ยพี่ได้เห็นเลยใช่ไหมว่าสัจธรรมของคนเราเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันมันมันเห็นหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ครับ มันไม่ใช่มัน ใช่เห็นหมดเลยแล้วยิ่งว่ามาไม่สบายในคุกนี่น่ากลัวอีก
ครับพี่
เนี่ยถ้าเราถูกทุบถูกอะไรจะตายขึ้นมาเนี่ยก็อยู่สภาพเนี้ยถ้าเราเดินเดินหน้าต่อไปเนี่ยก็ไม่ต่างกันก็รู้สึกได้ว่าเนี่ยจุดจบถ้าเราเป็นยังยังเดินดันๆนะจุดจบเราอย่างนี้แน่นอน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเออระยะเวลาที่เหลืออยู่ว่า ขอใช้เวลาเรียนดีกว่า
แล้วสรุปเอ่อเจ้าพ่อทีบีก็ได้มังกรพี่ไป
ได้ไปได้ไปจนตายอ่ะเสร็จเสร็จด้วยเสร็จเสียชีวิตด้วย
แล้วแล้วก็เสียชีวิตด้วยเหรอ โอ้โห
หลังจากพี่ลงมาแล้วเขาก็ขอบคุณชอบมากโอ้มึงชัดเจนไม่ชัดเจนไงมันเนื้อมันนิดเดียวแล้ว <laughs> แทงเบาๆเข้าแล้ว <laughs> ไม่เบียร์แล้ว
โอ้โหอ่ะทีนี้พี่ก็ใช้ลงมาได้ใช้ชีวิตปกติโดยทั่วไปแล้ว
เดี๋ยวไง ก็ก็ไม่ได้ลงมาหรอกพ่อโทษสูงก็ย้ายไปห้องรวมห้องห้องใหญ่รวมก็แต่ว่าได้เสนอเรียนนะได้เสนอว่าขอเรียนว่าได้ลงไปเรียนบ้างอะไรบ้างใช่ไหมได้ด้วยที่ว่าโทษสูงแล้วก็ได้แบบไม่เครียด
ก็ดีหน่อย ครับ ขอไปเรียนนี่คือเราตั้งใจที่จะเรียนแล้ว
ใช่ตั้งใจที่จะเรียน
ถูกไหม
ใช่
ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยมันเครียด
สิ่งที่เราไปมองเห็นมาสิ่งที่ได้รับรู้มาสิ่งที่เราแบบว่ายอยอยออย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกได้หลายอย่าง
หรอพี่
ทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในวินาทีนั้นเลยเพราะไม่นั้นกูไม่ต่างกันนายถูกทุบแล้วอ้วกอยู่อย่างนั้นแหละ
เออ
อ้วกเป็นเลือดแล้วแล้วเราเราประเภทยังไงวัยรุ่นดันไงแล้วอย่างโทษก็เหลือมากโรงพยาบาลก็ออกยากพอนายประกาศเลยชุดอื่นจะเป็นจะตายยังไงนะผมไม่ออกข้างนอกหมดนะแต่ชุดมังกรไม่ต้องออกไปนะ
อืม ชุดมังกรนี่หมายถึง
พวกเราไว้
หรอ ขอเรียกเรามังกร
เขาไม่ตายข้างในเลยนะเพราะว่าขอให้พวกคุณเตรียมไว้เลยว่าคุณทำเรื่องทำราวคุณทำได้นั้นเจ็บไข้ไม่บายคุณก็ตายข้างในเลย
โอ้โห
เกย์ยิมกล้าเกย์ไหมตอนนั้นน่ะ
ครับ
ใช่ไหมไปไหนไม่ได้นายเห็นหน้ามึงเขาเรียกปอกแดงแต่เราคือไงเปลี่ยนแปลงตัวเองจนได้หลังจากนั้นเราก็เรียนตั้งใจเรียนเรียนกับวาดรูปสองอย่างที่เราใช้นะที่เราใช้เวลาทบทวนตัวเองเรียนวาดรูปจนมานครก็ได้เรียนอ่ะเรียนจบมหกอ่ะ
อ่า สุดท้ายแล้วพี่ก็ต้องย้ายไปที่นครเรือนจำนคร
ย้ายที่นครย้าย ครับพอตัดสินหมดทุกคดีแล้ว
หมายได้ขาดสิ้นสุดหมดแล้ว
ครับ
ก็ต้องย้ายไปที่เรือนจำนครเพราะว่าที่ภูเก็ตเนี่ยรองรับโทษพี่ไม่ไหว
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับโทษสูง
ก็ย้ายไปในปีพศ
สองห้าสี่สี่ แต่ความเป็นจริงยังไงรู้ไหมโกนโกนหัวแล้วอยู่ตอนนั้นอยู่แดนอยู่แดนหกโกนหัวปุ๊บไอ้นู่นวาดมังกรอย่างสวยวาดกะว่ามังกรอยู่อย่างเงี้ยแล้วเกล็ดเต็มเลยหางมาอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหแม่งเกล็ดใส่เกล็ดละเอียดให้ทียิบเลย
อ่า
พี่ก็ว่าเปลี่ยนเป็นไม่ต้องใส่เกล็ดได้ไหมเอาคำว่ามังกรเลยก็มังกรเหมือนกัน <laughs> ดีกว่าไหม
เออเออง่ายกว่า
มันเป็นอะไรที่ว่าจบเลยจบเกมวันเดียวแต่นั้นต้องเกล็ดละเอียดมันวาดก็แค่วาดกูก็เจ็บแล้วอะ
จบเลย ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ